สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่Sasa Channel นะคะ <laughs> วันนี้สาจะพามาเดินเขาเรียกว่า Boxi Box นะคะ ก็คือเป็นแถวที่อยู่นะคะ เป็นย่านที่อยู่เนาะ มันเป็นอาหารที่แบบว่าเขามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคล้ายๆกับ food street food ของที่นี่นะคะเดี๋ยวสาพาดูนะจ๊ะ
มีเสื้อผ้านะคะ แล้วก็นี่คือเขาทำเองเนาะร้านนี้แล้วมีต้นไม้ เหมือนพี่เขาจะเป็นคนไทยหรือเปล่านะนั่งอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งธรรมชาตินะคะ ก็เหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยเนาะแต่ก็มีพวกต่างหูอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอีกโซนโน้นเป็นขนมปังนะคะ นี่แล้วก็จะมีต่างหูสวยๆฝั่งนี้นะคะ ขนมปังเหมือนโซนยุโรปเลยนะคะทำเอง และนี่คืออีหนูนะคะ
This is like walking in Europe, yeah, like this, you see?
You get something?
Same like this.
ส่วนนี้เป็นที่แผ่นกระดานนะคะ เป็นคล้ายๆกับงานศิลปะเนาะ แล้วก็ให้เราระบายสีเองนะคะ นี่จะถูกใจกับพวกวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะคะ นี่น่ารักมากเลย ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ อันนี้เป็นที่รองแก้วนะคะ แล้วก็เป็นแผ่นคล้ายๆกับหินอ่อนเนาะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้สามไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกว่าแผ่นอะไรเนาะ แต่ว่าสวยมากนะคะ เหมือนแก้วนะคะ ที่เขาแบบทำเป็นลวดลายต่างๆนะคะ นี่สวยๆนะคะ น่ารักเนาะ โซนนี้เป็นของสุนัขนะคะ สบู่และน้ำหอมผู้หญิงค่ะ handmade ต่างๆนะคะ เป็นต่างหูแล้วก็สร้อยคอเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปข้างใน Boxipark นะคะ เป็น food truck นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในกันเลยนะคะ ก็คือที่นี่เป็นคอนเทนเนอร์ที่เขาทำเป็นแต่ละช่องในการขายอาหารนะคะ แล้วก็มีบาร์ต่างๆนะคะ นี่คนเยอะแยะเลย แต่วันนี้เราจะสั่งพิซซ่านะคะ เขาอบจากตู้ตรงโน้นนะคะ นี่ตู้อบเขานะ คนก็เขาจำกัดจำนวนคนเข้ามานะคะ ส่วนมากแล้วในนี้นะคะ ก็จะมีให้เล่นวอลเลย์บอลด้วยนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ นี่เราก็นั่งเพลินๆไปนะคะ แล้วก็จะมีให้สุนัขเข้ามาได้นะคะ เด็กเพลิดเพลินไปเลยนะคะ ณ ตอนนี้ อีกฝั่งก็จะเป็น playground ของเด็กนะคะ สนามเด็กเล่นนะคะ แต่ก็ขอนั่งดูเด็กๆเล่นวอลเลย์ไป <laughs> ทีมนี้เก่งมากนะคะ ทีมนี้ ชนะกันไปเด็กมหาลัย อยู่ประมาณนี้นะคะ ชีวิตคืนนี้นะคะ แต่ก็จะนั่งชิลๆไปนะคะ ก็มากับแฟนแล้วก็กับลูกสาวคนเล็กนะคะ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นเล่นดนตรีนะคะ ทุกคนเล่นสดๆนะคะ แต่ก็เสียดายเนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถลงเพลงที่เขาเล่นได้นะคะ แต่ก็ให้ดูว่าความสามารถของเขานะคะ เป็นเปิดหมวกเล่นดนตรีนะคะ ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ทุกคน คนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่ห่างๆกันรักษาระยะห่าง แล้วก็มีแอลกอฮอล์ล้างมือทุกจุดนะคะ ก็เยอะอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ควรจะมาเที่ยวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แต่ก็จะจบไว้กับบรรยากาศตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
I know you're scared. Take my hand together.